สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งความบันเทิงไปกับ Love Novel Channel by นุช วันนี้นุชจะพาทุกคนสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับนิยายรักโรแมนติกคอมเมดี้เรื่องคิวปิดสะกิดรัก เสนอเป็นตอนที่ ยี่สิบ ค่ะ ไปพบกับความสนุกกันได้เลยค่ะ ทันทีที่ติณภพและภูมิรพีก้าวเท้าเข้ามาในบ้าน อ่อนจิลาซึ่งรอพวกเขาอยู่แล้วรีบเอ่ยถาม ไปไหนกันมาเหรอคะถึงได้กลับมาป่านนี้ อย่าสอดรู้สิครับ ฉันแค่ถามคุณดีๆ ทำไมจะต้องมาว่ากันแรงๆแบบนี้ด้วย เขาเรียกว่าสั่งสอนจะได้จำ ทีหน้าทีหลังจะได้ไม่เสนอหน้ามายุ่งเรื่องของคนอื่น จากนั้นก็เดินกลับขึ้นห้องไป พูดแรงไปหรือเปล่าวะติน ไม่หรอก จะได้ไม่กล้ามายุ่งกับฉันอีก สองหนุ่มเข้าไปหาบิดาที่ห้อง และอยู่คุยกับท่านอีกพักใหญ่ ก่อนจะแยกย้ายกันไปพักผ่อน หลังจากที่เรียกตัวคนกระทำผิดมาสอบถาม ก็เป็นไปตามคาด คือไม่สามารถเอาผิดอดิศรได้อย่างที่คิด จับได้เพียงปลาซิวปลาสร้อยที่ออกรับแทน และไม่มีการซัดทอดไปถึงตัวผู้ที่อยู่เบื้องหลัง ติณภพมอบหมายให้อาทรเป็นผู้ดูแลคดีนี้ และส่งผู้จัดการฝ่ายคนใหม่ไปประจำสองหน้าที่นี้แทน อีกทั้งยังได้แต่งตั้งให้มัทนาวีเป็นผู้อำนวยการฝ่ายการเงิน เพื่อลงไปกำกับดูแลแผนกบัญชีและการเงินที่นั่นด้วย มัทนาวีจะต้องเป็นคนวางระบบบัญชีใหม่ทั้งหมด จึงต้องย้ายไปประจำที่นั่นชั่วคราว จนกว่างานที่ได้รับมอบหมายจะสำเร็จลุล่วง เพื่อป้องกันการทุจริตที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในอนาคต และเพื่อจับตามองอดิศรเอาไว้ เผื่อว่าอีกฝ่ายจะลงมือกระทำการทุจริตอีกครั้ง ครั้งนี้ติณภพได้เพิ่มกฎหมายลงไปว่า การเซ็นเบิกจ่ายใดๆ จะต้องมีลายเซ็นของอดิศรและมัทนาวีควบคู่กันเสมอ จึงจะสามารถอนุมัติให้เบิกถอนหรือจ่ายชำระบิลของบริษัทได้ ถึงจะเป็นอย่างนั้น อดิศรก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจ เพราะเขามีวิธียักย้ายถ่ายเทเงินของบริษัทเข้ากระเป๋า แถมยังมองเห็นคนที่จะมาเป็นแพะรับบาปแทนได้แล้ว ฮึ คิดหรือว่าจะหยุดฉันได้ ไว้ใจกันนักใช่ไหม เดี๋ยวก็จะรู้ว่าถูกคนที่ไว้ใจหักหลังมันเป็นยังไง เมื่อย้ายกลับมาพักอยู่กับบิดา ติณภพตัดสินใจทำตามคำแนะนำของมัทนาวี โดยการหาเวลาเข้าไปคุยกับบิดาตามลำพังทุกวัน เพื่อสอบถามอาการในแต่ละวัน เท่าที่สังเกตอาการของบิดาก็เริ่มดีขึ้นจนเห็นได้ชัด วันนี้สีหน้าของพ่อดูสดใส พ่อดีขึ้นมากแล้ว ไม่มีอาการอ่อนเพลียเหมือนก่อน ตินไม่ต้องเป็นห่วงนะ อีกไม่นานพ่อก็คงหายเป็นปกติ ดีครับ ถ้าคนลงมือไม่ก่อเหตุซ้ำอีกครั้ง พ่อก็คงจะลุกเดินได้ตามปกติในไม่ช้านี้ เขาคงไม่กล้าแล้วล่ะ ไม่กล้า หรือว่ารอจังหวะที่เหมาะสมครับ ผมยังไม่วางใจและไม่อยากให้พ่อประมาท พ่อดีใจนะที่ตินเป็นห่วง ไม่คิดเลยว่าจะมีวันนี้ แม้จะแอบหวังว่าสักวัน ตินจะยอมยกโทษให้พ่อ เราสองคนจะได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันอีกครั้ง โดยไม่มีกำแพงมาขวางกั้นระหว่างเรา ผมคงเป็นลูกที่แย่มากใช่ไหมครับ เปล่าเลยติน มันไม่ใช่ความผิดของลูก พ่อต่างหากที่ทำหน้าที่ของตัวเองได้ไม่ดีพอ ละเลยแม้กระทั่งลูกของตัวเอง สมควรแล้วที่ตินจะโกรธจนแทบจะตัดขาดจากพ่อ สิ่งที่ไตรภพพูดไม่ผิดไปจากความเป็นจริง แต่นั่นเป็นความรู้สึกก่อนที่มัทนาวีจะพูดเตือนสติเขา คำแนะนำของหญิงสาวทำให้ติณภพตัดสินใจที่จะปรับความเข้าใจกับผู้เป็นพ่อ โดยพูดถึงสิ่งที่มันยังค้างคาอยู่ในใจมานานกับบิดาของตัวเอง นับเป็นครั้งแรกที่เขายอมเปิดใจพูดถึงเรื่องนี้ บอกได้ไหมครับ ว่าพ่อมีเหตุผลอะไรทำไมถึงไม่เคยติดต่อเรา พูดไปตินก็คงไม่เชื่อ และคิดว่ามันเป็นคำแก้ตัวของพ่อ จะเป็นคำแก้ต่างหรือข้อแก้ตัว ผมก็อยากฟังครับ และอยากรู้ว่าทำไมพ่อถึงทำเหมือนผมไม่มีตัวตน แววตาตัดพ้อฉายชัดยามที่เอ่ยคำว่าไม่มีตัวตน ตินมีค่าและมีความหมายสำหรับพ่อเสมอ ตินเกิดจากความรักของพ่อกับแม่ เรารักลูกมากนะ แต่ที่พ่อต้องตัดขาดการติดต่อกับตินเพราะพ่อได้ให้คำมั่นสัญญาไว้กับแม่ของติน หลังจากเราหย่ากัน พ่อจะต้องไม่ติดต่อแม่และตินไม่ว่าในกรณีใด เชื่อเถอะว่าการรับปากทำตามคำขอของตติยาไม่ใช่เรื่องง่ายเลย แม้พ่อไม่อยากที่จะทำ แต่ก็ต้องทำ เพราะมันเป็นคำขอสุดท้ายของผู้หญิงที่พ่อรัก และการที่พ่อต้องทำเช่นนั้น มันก็ทำให้พ่อทุกข์ใจไม่ต่างไปจากติน ตินอาจจะไม่เชื่อคำพูดของพ่อ เพราะพ่อไม่มีหลักฐานมายืนยันคำพูดของตัวเอง มันเป็นสัญญาปากเปล่าที่พ่อต้องยึดมั่น ลูกอาจมองว่ามันเป็นเพียงคำแก้ตัวสวยหรูที่พ่อปั้นแต่งขึ้น แต่มันคือเรื่องจริง ผมรู้มาว่าพ่อไปร่วมงานรับปริญญาของผมทั้งสองครั้ง แต่ทำไมถึงไม่มีความกล้าพอที่จะแสดงตัวให้ผมรู้ ไตรภพมีสีหน้าตกใจที่ลูกรู้เรื่องนี้ รู้ได้อย่างไร ในเมื่อเขาไม่เคยบอกใคร มีเพียงอาทรเท่านั้นที่รู้เรื่องนี้ ตินรู้เรื่องนี้ได้ยังไง รู้ได้ยังไงไม่สำคัญหรอกครับพ่อ สิ่งที่สำคัญคือมันเป็นความจริงไหมต่างหากครับ เป็นความจริง พ่อยังแอบถ่ายรูปตินกับแม่ไว้ดูต่างหน้า ผมเห็นแล้วครับ เห็นได้ยังไง อาทรใช่ไหม ใช่ครับ พ่อยังไม่ได้ตอบเลยว่าทำไมถึงไม่แสดงตัวให้ผมรู้ เพราะคำมั่นสัญญาที่พ่อเคยให้ไว้กับแม่ทำให้พ่อได้แต่เฝ้ามองความสำเร็จของตินอยู่ห่างๆ และภูมิใจในตัวตินตลอดมา พ่อรักแม่ไหมครับ รักสิ รักมาก เราถึงได้แต่งงานกัน แต่มันคงยังไม่มากพอที่จะทำให้พ่อหยุดอยู่ที่แม่ ทั้งหมดเป็นความผิดของพ่อ เพราะพ่อไม่ดีเอง แม่ของตินถึงต้องช้ำใจ เราทะเลาะกันบ่อยครั้งเรื่องที่พ่อแอบไปมีผู้หญิงอื่น สุดท้ายตติยาก็ขอหย่าขาดจากพ่อ หมดรักจึงตัดขาดกันได้อย่างสิ้นเยื่อใย ใครว่าเพราะรักถึงได้ยอมปล่อยให้เธอเป็นอิสระ เธอจะได้ไม่ต้องทนทุกข์อยู่กับพฤติกรรมแย่ๆของพ่อ พอพ่อรู้ดีว่าพ่อเลิกพฤติกรรมเหล่านั้นไม่ได้ คำพูดกับการกระทำของพ่อมันสวนทางกัน ถ้าพ่อรักแม่จริง ทำไมถึงไม่กลับไปดูใจในวาระสุดท้ายของแม่ แม้พอจะรู้มาบ้างถึงเหตุผลแห่งการกระทำในครั้งนั้น แต่เขาก็อยากที่จะฟังคำอธิบายจากปากของท่าน ไม่ใช่ว่าพ่อไม่อยากไปอยู่ดูใจแม่ของลูกในวาระสุดท้ายของเธอ นั่นเป็นสิ่งที่พ่ออยากทำที่สุด เพียงแต่ไม่สามารถทำได้ในตอนนั้น เพราะบริษัทเกิดปัญหาวิกฤตที่ทำให้พ่อต้องอยู่จัดการกับปัญหาเหล่านั้นด้วยตัวเอง มิฉะนั้นเราอาจจะต้องสูญเสียเงินมูลค่าหลายพันล้าน ในเวลานั้นพ่อจึงต้องเลือกละทิ้งเรื่องส่วนตัว มารับผิดชอบเรื่องงานที่บริษัทก่อน เพราะยังมีพนักงานอีกหลายร้อยชีวิตที่ต้องดูแล ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับบริษัท เราก็อาจจะอยู่ได้ไม่เดือดร้อนมากนัก แต่พนักงานของเราจะอยู่ยังไง พวกเขายังมีครอบครัวที่ต้องดูแลเช่นกัน พ่อจึงละทิ้งหน้าที่และความรับผิดชอบนี้ไปไม่ได้ ติณภพมองเห็นแววตาแห่งความเสียใจของบิดา และเห็นน้ำตาลูกผู้ชายที่เจ้าตัวพยายามฝืนไว้จนตาแดงก่ำ ตินอาจไม่เชื่อว่าพ่อเสียใจมาก และเสียใจมาจนถึงทุกวันนี้ ที่ตอนนั้นพ่อไม่อาจเดินทางไปอยู่ดูใจผู้หญิงที่พ่อรัก ก่อนที่เธอจะจากไปอย่างไม่มีวันกลับ และไม่ได้ไปร่วมในงานพิธีศพของเธอ แต่ถึงแม้จะย้อนเวลากลับไปได้ พ่อก็จะยังตัดสินใจเช่นเดิม ด้วยเหตุผลที่พ่อบอกติน และหวังว่าตินจะเข้าใจ เมื่อตินได้อยู่ในสถานะเดียวกับพ่อ สถานะที่ต้องรับผิดชอบชีวิตของพนักงานเกือบพันชีวิต การอยู่ในจุดนั้น ไม่ใช่คิดคำนึงถึงแต่เรื่องของเรา แต่ต้องคำนึงถึงพวกเขาด้วย ในฐานะที่พวกเขาเป็นคนในปกครอง แน่นอนว่าการกระทำใดก็ตามของเรา จะมีผลกระทบไปถึงพวกเขาไม่มากก็น้อย ไตรภพสูดลมหายใจแรง พร้อมกับเอื้อมไปกุมมือบุตรชาย พ่อไม่คาดหวังให้ตินยกโทษให้พ่อ และขอบใจที่ตินยอมอดทนรับฟังพ่ออธิบายถึงเหตุผล ว่าทำไมพ่อถึงต้องตัดขาดการติดต่อกับติน รวมถึงสาเหตุที่ทำให้พ่อไม่สามารถไปอยู่ดูใจผู้หญิงที่พ่อรักตามคำขอของตินได้ในเวลานั้น การที่ตินสูญเสียแม่ไม่ใช่แค่ตินเท่านั้นที่เสียใจ พ่อเองก็เสียใจไม่น้อยไปกว่าติน เพราะพ่อก็สูญเสียคนที่พ่อรักไปเช่นกัน แม่ของตินคือผู้หญิงเพียงคนเดียวที่พ่อรัก ไม่ว่าเวลาผ่านไปนานแค่ไหน เธอก็ยังคงอยู่ในหัวใจของพ่อเสมอ เช่นเดียวกับติน พ่อรักติน รักมาตลอด ความรักที่พ่อมีให้ติน มากไม่ต่างไปจากที่แม่ตินมีให้ และพูดได้เต็มปากว่า ตินเป็นลูกที่พ่อตั้งใจให้เกิด พ่อภาคภูมิใจในตัวลูกเสมอไอ้ลูกชาย หลังจากแม่ตาย ทำไมพ่อถึงไม่ติดต่อผม แม้พ่อจะไม่เคยแสดงตัวให้ตินเห็น แต่พ่อรู้ทุกเรื่องที่เป็นเรื่องของลูก รู้ว่าลูกเสียใจกับการสูญเสียแม่มากแค่ไหน เสียศูนย์แค่ไหนในเวลานั้น และผ่านช่วงเวลาเลวร้ายนั้นมาได้ยังไง พ่อรู้หมด รู้แม้กระทั่งว่าลูกโกรธและเกลียดพ่อ จนไม่คิดที่จะให้อภัย ผมเคยคิดเช่นนั้น แม้ในเวลาที่แม่ขอร้องให้ผมรับปาก ว่าจะยกโทษให้พ่อ เลิกโกรธเลิกเกลียดพ่อ ผมยอมรับปากแม่ แต่ก็ใช่ว่ามันจะทำเช่นนั้นกันได้ง่ายๆ พ่อเข้าใจใช่ไหมครับ ช่องว่างระหว่างเรา มันมีมากเกินไป พ่อเข้าใจ ภูมิเป็นคนแรกที่เตือนสติผมเรื่องของพ่อ เขาถึงกับยกเรื่องที่ผมเคยรับปากแม่ เกี่ยวกับพ่อขึ้นมาพูดกับผม ในวันที่เขาเข้าไปบอกผมว่าพ่ออาการโคม่า มัดคือคนที่สองที่บอกว่าผมโชคดีแค่ไหน ที่ยังมีพ่อให้กอด ยังมีโอกาสได้ทำหน้าที่ของลูกในการดูแลท่าน ในขณะที่เธอไม่มีโอกาสเหล่านั้นอีกแล้ว เวลาที่คิดถึงพวกท่านทำได้เพียงแค่กอดรูปของท่านไว้เท่านั้น เธอมักจะพูดกับผมเสมอถึงความโชคดีที่ผมมี และพยายามพูดโน้มน้าวให้ผมกลับมาปรับความเข้าใจกับพ่อ ทั้งที่ตอนนั้น เธอยังไม่รู้แน่ชัดด้วยซ้ำว่า อะไรคือสาเหตุที่ทำให้ผมกับพ่อบาดหมางกัน เธอพูดแต่เพียงว่า ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรก็จะแก้ไขได้ ขอเพียงเราหันหน้ามาพูดจา ปรับความเข้าใจกัน ผมคิดเรื่องนี้อยู่นาน สุดท้ายก็ตัดสินใจที่จะลองทำตามคำแนะนำของเธอ พ่อคงต้องขอบใจว่าที่ลูกสะใภ้คนนี้ ที่เป็นกาวรักษาแผลใจให้เราสองคน พ่อกับตินถึงได้หันหน้ามาปรับความเข้าใจกัน และนั่นทำให้พ่อมองเห็นโอกาสที่ตินจะยอมยกโทษให้พ่อ เรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะพ่อ เรื่องราวในอดีตก็ปล่อยให้มันผ่านไป แม่เองก็คงอยากให้เป็นแบบนี้เช่นกัน คำพูดของบุตรชายเป็นเสมือนน้ำทิพย์ที่ไหลผ่านเนื้อหัวใจที่แห้งผาก ให้กลับมาชุ่มชื้นมีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง พ่อลูกสบตากัน รอยยิ้มสดใสปรากฏบนใบหน้าของบุคคลทั้งสอง ปัญหาทุกอย่างคลี่คลาย เพียงเพราะหันหน้ามาพูดจากันอย่างที่เธอบอกไว้จริงๆ จริงสิ พ่อไม่เห็นหน้าภูมิมาหลายวันแล้ว เขาหายไปไหน ไปทำงานที่ภูเก็ตครับ และคงถือโอกาสไปหามัดด้วย หนูมัดแฟนของลูกน่ะเหรอ ผมก็อยากใช้คำนั้นนะครับพ่อ แต่ไม่รู้ว่ามัดเขาจะคิดแบบเดียวกับผมหรือเปล่า ช่วงนี้ผมให้ภูมิสวมรอยเป็นผมเพื่อลองใจมัดอยู่ครับ ผมอยากรู้ว่า เมื่อรักมาถึงทางเลือก มัดจะเลือกใคร แล้วภูมิก็ยอมทำตามที่ตินขอ ที่จริงภูมิก็ไม่อยากทำหรอกครับ แต่จำใจทำมากกว่าครับพ่อ ไปบังคับเขาละสิ ถ้าจะพูดให้ถูก คงต้องบอกว่าผมขอร้องแกมบังคับมากกว่า จากนั้นสองพ่อลูกก็หัวเราะออกมาพร้อมกัน แล้วเมื่อไหร่ตินจะบอกความจริงกับเธอ ไม่นานนี้แหละครับพ่อ ขอให้ผมมั่นใจในตัวเธอก่อน ว่าเธอเลือกผมที่ตัวผม ไม่ใช่เลือกเพราะผมเป็นทายาทมหาเศรษฐีหมื่นล้าน ผมอยากรู้ว่าเธอจะเลือกอะไร มนุษย์เงินเดือนอย่างผม หรือว่าตำแหน่งลูกสะใภ้ไฮโซของพ่อ อย่างไหนที่เธอต้องการ ไม่ว่าเธอจะเลือกแบบไหน คำตอบก็คือติน แต่คงจะดีกว่า ถ้าเธอเลือกผมในบทบาทของดินจริงไหมคะพ่อ แล้วถ้าเธอรู้ความจริงแล้วโกรธจนไม่ยอมให้อภัย ตินจะทำยังไง ผมก็จะพยายามง้อจนกว่าเธอจะหายโกรธ ผมไม่มีวันปล่อยมือเธอแน่นอน ผมรักมัดครับพ่อ และจะไม่ยอมสูญเสียเธอให้ใครเด็ดขาด พ่อก็รักว่าที่ลูกสะใภ้คนนี้ ทั้งที่ยังไม่เคยได้พบหน้า และนับวันรอเวลาที่ตินจะพาเธอมาแนะนำให้พ่อรู้จัก อีกไม่นานแล้วครับ อาทิตย์หน้าผมจะต้องเดินทางไปสมทบกับภูมิที่ภูเก็ต แต่จะให้คุณอาทรมาอยู่เป็นเพื่อนพ่อนะครับ พ่อไม่เป็นไร ไม่ต้องห่วงพ่อหรอก ให้อาทรอยู่ช่วยงานลูกน่ะดีแล้ว ไม่ได้หรอกครับ ถือซะว่าพ่อทำเพื่อความสบายใจของผมได้ไหมครับ ตามใจ อะไรที่ตินต้องการ พ่อให้ได้เสมอ ผมรักพ่อนะครับ ไตรภพยิ้มกว้าง พ่อก็รักติน ลูกอภัยให้ผมแล้วนะ เราปรับความเข้าใจกันได้แล้ว คุณรับรู้แล้วใช่ไหมตติยา แม้ว่าไตรภพจะพูดเสียงเบา แต่บุตรชายก็ยังได้ยิน นี่ก็ดึกมากแล้ว ตินเองก็ทำงานเหนื่อยมาทั้งวัน พ่อว่าตินไปพักผ่อนเธอไม่ต้องห่วงพ่อ พ่อก็จะนอนเหมือนกัน ติณภพดูแลห่มผ้าให้บิดา ก่อนจะเดินออกจากห้องไป เมื่อติณภพเดินออกมาจากห้องนอนของพ่อ เพื่อเดินกลับไปที่ห้องของตัวเอง ระหว่างทางเจอออนจิลาใส่ชุดนอนวาบหวิว มายืนดักรอเขาอยู่ นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่อีกฝ่ายทำเช่นนี้ ออนจิลามักจะหาโอกาสมายั่วยวนเขาเสมอยามที่อยู่ลับหลังสามี แม้เขาจะแสดงความรังเกียจการกระทำที่น่าขยะแขยงเหล่านั้น แต่ดูเหมือนว่าอีกฝ่ายไม่ย่อท้อ และยังไม่หยุดการกระทำดังกล่าว เขาเดินเลี่ยงไป แต่เธอก็ยังเดินมายืนขวางทางไว้ หลีกไป ออนมีเรื่องจะคุยกับคุณ ผมไม่อยากฟัง คุยกับออนมันเสียเกียรติมากนักหรือไงคะ บอกให้หลีก ถ้าออนไม่หลีก คุณจึงจะทำอะไรออนคะ ออนจิลาพูดพร้อมกับเอื้อมมือไปลูบไล้อกแกร่งของเขา เธอยักคิ้วให้เขาแทนคำท้าทาย สายตาที่จ้องมองติณภพนั้นเชิญชวนอย่างเปิดเผย ไม่ว่าจะหน้าตาที่จัดว่าหล่อเข้ม หรือหุ่นล่ำสมชายชาตรีของเขานั้น มันโดนใจเธออย่างแรง อยากรู้นะว่าลีลาบนเตียงของเขา จะดุเด็ดเผ็ดร้อนสักแค่ไหน เพียงแค่ได้เห็นหน้าเขา ก็ทำให้เธอรู้สึกเร่าร้อนได้โดยที่เขาไม่ต้องเล้าลมด้วยซ้ำ ต่างจากไอ้แก่นั่น ที่นับวันก็ยิ่งจะไร้ประโยชน์มากขึ้นทุกที สู้หนุ่มๆอย่างติณภพก็ไม่ได้ แม้เขาจะแสดงทีท่ารังเกียจ แต่เธอก็ไม่แคร์ ถ้าลองได้มีอะไรด้วยกันสักครั้งรับรองว่าจะติดใจ ดูอย่างไตรภพนั่นปะไร ถึงกับไปไหนไม่รอด และถ้าเป็นเช่นที่เธอคาดหวังไว้ เธอก็จะไม่ต้องกังวลเรื่องทรัพย์สมบัติมหาศาลที่อาจจะตกไปอยู่ในมือของคนอื่น ของของพ่อยังไงเสียก็ต้องยกให้กับลูกกับเมียอยู่แล้ว ยิ่งถ้าเธอได้ลูกเลี้ยงมาเป็นผัวอีกคนแล้วก็ปัญหาทุกอย่างก็จะจบ ส่วนไอ้แก่นั่นก็กำจัดมันทิ้งไป ไม้ใกล้ฝั่งเต็มทีแล้ว แถมโลกเยอะ ตายไปก็คงไม่มีคนสงสัย ติณภพยิ้มมุมปาก ก่อนจะเหวี่ยงตัวเธออย่างรุนแรงไปติดกำแพง คารามายหน่อยไหม จะได้หายคัน แค่คารามายคงไม่ทำให้ออนหายคันได้หรอกค่ะ นอกเสียจากว่า เธอพูดละไว้ในทางที่เข้าใจ ถ้าลิจะแลดก็ไปแลดที่อื่น ฉันไม่รับของเหลือเดนจากใคร โดยเฉพาะของเน่าๆอย่างเธอ ไม่อยากลองสักครั้งหรอคะ ถ้าได้ลอง ออนรับรองว่าคุณต้องติดใจ เหมือนที่พ่อคุณเคยติดใจออนจนโงหัวไม่ขึ้นมาแล้ว ถ้าคิดจะรวบเราสองคนพ่อลูกไว้แล้วก็ บอกได้เลยว่าหมดหวัง รสนิยมของฉันกับพ่อมันต่างกัน และขอเตือน ถ้าไม่อยากเจ็บตัว ก็อยู่ให้ห่างๆ ทำอะไรไว้อย่าคิดว่าคนอื่นเขาจะไม่รู้ พูดจบก็เดินเข้าห้องนอนของตัวเองทันที รู้อะไร หรือว่าไประแคะระคายเรื่องอะไรจากใครมา นี่เป็นปริศนาที่ออนจิราต้องค้นหาคำตอบ ก่อนที่จะสายเกินไปที่จะรับมือเขา เย็นนี้เราไปดินเนอร์ด้วยกันนะมัด ผมมีบางอย่างที่จะเซอร์ไพรส์คุณ ภูมิรพีเอ่ยชวน ไว้วันหลังได้ไหมคะคุณติน วันนี้มัดเหนื่อย อยากกลับไปพักค่ะ คุณไม่โกรธมัดใช่ไหมคะ ใครจะไปโกรธคนน่ารักอย่างคุณได้ลง เหนื่อยก็พัก ไว้พรุ่งนี้เย็นเราค่อยไปดินเนอร์ด้วยกัน หวังว่าคุณคงจะไม่ปฏิเสธผม โอเคค่ะ พรุ่งนี้นะคะ มัดจะแต่งตัวสวยๆเพื่อไปดินเนอร์มื้อพิเศษของเราดีไหมคะ เป็นความคิดที่ดีมากเลย ถ้างั้นให้ผมขับรถไปส่งคุณกลับบ้านนะ ตกลงค่ะ ภูมิรพีขับรถไปส่งเธอที่บ้านพักสุดหรูติดริมทะเล แต่ก่อนที่มัทนาวีจะก้าวลงจากรถ ก็ได้ยินข่าวดีบางอย่างที่ทำให้เธอยิ้มได้ ผมยังไม่ได้บอกคุณใช่ไหมว่าดินจะเดินทางมาที่นี่ จริงเหรอคะ เขาจะมาถึงเมื่อไหร่คะ น้ำเสียงที่ย้อนถามบ่งบอกถึงความดีใจ เช่นเดียวกับแววตาของเธอ วันนี้ แต่ไม่ได้บอกไว้ว่าจะมาถึงตอนกี่โมง พรุ่งนี้คุณคงได้เจอเขา ดีจัง ทำไมคุณถึงต้องดีใจที่จะได้เจอดิน คำพูดของภูมิรพีทำให้มัทนาวีรู้ตัวว่าเผลอแสดงความรู้สึกดีใจออกไปโดยไม่รู้ตัว ก็มัดไม่ได้เจอเขามาพักใหญ่แล้ว อีกอย่างเขาก็เป็นเพื่อนของมัด การที่มัดคิดถึงเขาก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรจริงไหมคะ ภูมิรพีพยักหน้าแทนคำตอบ ทั้งที่รู้ดีว่าความรู้สึกที่เธอมีกับเพื่อนรักของเขานั้น มันเกินกว่าคำว่าเพื่อน เจ้าตัวจะรู้ไหมว่ากำลังหลงรักเพื่อนของตัวเอง แม้ในขณะที่อยู่กับเขา แค่มองตาเธอก็รู้ว่าเธอกำลังสับสน ผู้ชายที่เธอหลงรักไม่ใช่เขา ติณภพตัวจริงต่างหากที่อยู่ในหัวใจเธอ คุณเข้าบ้านเถอะ จะได้ไปพักผ่อน พรุ่งนี้เจอกันนะครับ และอย่าลืมนัดของเรา มัดไปนะคะ เธอก้าวลงจากรถ พร้อมกับเดินกลับเข้าไปในบ้านอย่างเหนื่อยล้า ในระยะหลังมานี้ ความสัมพันธ์ระหว่างเธอและเขาก็เป็นไปได้ด้วยดี ไม่ว่างานจะยุ่งมากแค่ไหนก็ตาม แต่เขาก็ยังมีเวลาให้เธอ ถ้าเป็นแบบนี้ เป้าหมายของเธอก็คงอยู่ไม่ไกล มันน่าจะเป็นเรื่องที่ดี เพราะเป้าหมายที่เคยหวังไว้อยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมแล้ว แต่ทำไมถึงรู้สึกหน่วงหน่วงใจเมื่อนึกถึงดิน ไม่ว่าเธอและติณภพจะไปทำอะไรที่ไหน ก็มักจะเห็นภาพของดินทับซ้อนขึ้นมาเสมอ มันหมายถึงอะไร ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เหตุใดหัวใจของเธอจึงรู้สึกหวั่นไหวให้กับดิน มากกว่าชายที่เป็นเป้าหมายของตัวเอง หญิงสาวทรุดตัวลงนั่งบนโซฟาอย่างคนหมดแรง เธอหลับตาและพิงพนักโดยไม่รู้เลยว่ามีใครบางคนจ้องมองเธออยู่ เหนื่อยจากการทำงานมากขนาดนี้เลย เสียงนั่นมันเหมือนเสียงของดิน มัทนาวีมองหาตัวเขา แต่ก็ไม่พบ นี่เราคิดถึงเขามากถึงขั้นหูแว่วไปเองเลยเหรอ มองหาผมอยู่ละมัด เธอหันไปตามเสียงนั้น และก็พบเขา ดิน ก็ผมนะสิ คุณนึกว่าใคร ความดีใจทำให้มัทนาวีวิ่งตรงเข้าไปกอดเขาไว้แน่น ติณภพยกมือขึ้น เพื่อที่จะกอดตอบเธอ แต่ต้องอดใจไว้ พร้อมกับลดมือลงข้างตัว ได้แต่ซึมซับความคิดถึงของเธอ ผ่านอ้อมกอดที่อบอุ่นนั้น มัดคิดถึงดินที่สุดเลยรู้ไหม ระยะหลังๆเราต่างคนต่างยุ่งอยู่กับงาน จนแทบไม่ได้คุยกันหรือเจอหน้ากันเลย ผมก็คิดถึงคุณ อยากมาหาคุณใจจะขาด แต่จะให้ทำยังไง ในเมื่อคุณกำลังสานสัมพันธ์อยู่กับเจ้านายผม คำพูดเตือนสติของเขาทำให้เธอได้คิด และผลักออกห่างจากเขาทันที คุณกับเขาไปกันได้ด้วยดีใช่ไหม ใช่ค่ะ แล้วทำไมสีหน้าของคุณถึงดูเหมือนคนไม่มีความสุข ใครบอกคะ มัดมีความสุขดี อันที่จริงคุณตินเขาชวนมัดไปดินเนอร์กับเขาคืนนี้ แต่มัดปฏิเสธเพราะอยากพัก เราก็เลยเลื่อนไปเป็นเย็นวันพรุ่งนี้แทน ผมมารบกวนเวลาพักของคุณหรือเปล่า เปล่าค่ะ มัดดีใจที่ได้พบดิน แววตาของเธอก็บอกเขาเช่นนั้นเหมือนกัน ไปเดินเล่นกันไหม ไปสิคะ แต่ขอเวลามัดไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนนะ ไหนบอกว่าเหนื่อย การไปเดินเล่นชายหาดกับดิน ก็ถือเป็นการพักผ่อนอย่างหนึ่งของมัด รอก่อนนะเดี๋ยวมัดมา ติณภพยิ้มให้เธออย่างอบอุ่น อย่านานนะ ถ้านานผมจะเข้าไปช่วยเปลี่ยนเครื่องแต่งตัวให้ ถ้าได้แบบนั้นก็วิเศษไปเลย เขารู้ดีว่าเธอพูดเล่นมากกว่าจะอยากให้เขาทำอย่างนั้นจริงๆ เมื่อไหร่นะ ที่คุณจะรู้ว่าใครคือคนที่คุณรัก และอะไรสำคัญสำหรับคุณมากกว่ากัน ผมหรือการแต่งงานกับติณภพเตชะกสิดิษฐ์ที่คุณใฝ่ฝันถึง ความสนุกของ อี พี นี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ และขอขอบคุณจากใจในทุกๆการติดตาม การกดไลค์กดแชร์ รวมถึงกำลังใจที่ส่งให้นุชผ่านคอมเมนต์ สิ่งเหล่านี้จะทำให้นุชมีกำลังใจในการทำคลิปออกมาให้ทุกคนได้ติดตามกัน ฝากติดตามด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ Love Novel Channel by นุชคงต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีค่ะ